Read the table below and complete the sentences นะครับ อ่านตารางข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เติมประโยคนะครับ ในตารางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น season นะครับ ฤดูกาลนะครับ มี summer นะครับ ฤดูร้อนนะครับ spring นะครับ ฤดูใบไม้ผลินะครับ autumn นะครับ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ แล้วก็ winter ฤดูหนาวนะครับ ก็จะมี sunny นะครับ weather ก็มี rainy มี cloudy มี cold แล้วก็มี warm นะครับ แล้วก็จะมี adverb of frequency ต่างๆนะครับ ก็คือเป็นคำกริยาวิเศษนะครับ มาคำวิเศษบอกความถี่นะครับ มี usually นะครับ สม่ำเสมอนะครับ seldom แทบจะไม่นะครับ never ไม่เคยนะครับ always คือ สม่ำเสมอเหมือนกัน แต่ความถี่จะ 100%นะครับ always นี่จะ 80%นะครับ Often คือ บ่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็ความบ่อยก็ความถี่ก็รองลงมา จาก usually นะครับ Sometimes นะครับ บางครั้งนะครับ ตามตารางนะครับ it's usually นะครับ cloudy in winter ตรงนี้ดูตรงนี้นะครับ Winter นะครับ แล้วก็ cloudy นะครับ ก็จะตรงกับ ตรงนี้นะครับ usually พอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ข้อ2นะครับ It's always warm in summer นะครับก็ดู summer นะครับ นะครับ warm ก็เป็น always นะครับ ตรงกับตรงนี้นะครับ 3นะครับ it's often หรือ often ก็ได้นะครับ rainy in spring นะครับ ดู rainy นะครับ แล้วก็ spring นะครับ ก็ตรงกับตรงนี้นะครับ often นะครับ ผมว่าพอเข้าใจการดูตารางนะครับ 4 it's usually cold in autumn นะครับ ข้อ 5 นะครับ It's often rains in spring นะครับ ความหมายก็คือข้อ 1 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ It's usually cloudy in winter คือมันมักจะมีเมฆเยอะในช่วงฤดู หนาวนะครับ ข้อ 2 It's always warm in summer คือ มันก็ มักจะ อบอุ่นนะครับอยู่เสมอในฤดูร้อนนะครับ ต่อไป It's often rainy in spring ก็คือมันจะ ฝนจะตกบ่อยในฤดูใบไม้ผลินะครับ ต่อไป It's usually cold in autumn มันมักจะหนาวนะครับ เย็นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ It often rains in spring คือมัน ตรงนี้ก็เป็นตารางให้เราเติมตารางเองนะครับก็เติมประมาณนี้แล้วกันนะครับSeasons in Thailand นะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้นักเรียนลองเช็คอีกครั้งหนึ่งใน ใบความรู้นะครับว่าเขาจะมีให้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ลองใส่กันเองนะครับ คือ hot season ฤดูร้อนนะครับในเมืองไทยนะครับ rainy season ฤดูฝน แล้วก็ cold season ฤดูหนาวนะครับก็ sunny มีแดดเยอะ rainy มีฝน cloudy มีเมฆเยอะนะครับ cold เย็นนะครับ หนาวเย็นแล้วก็ warm อบอุ่นก็ลองใส่ดูนะครับ ยกอย่างเช่น hot season นะครับ sunny ก็ usually นะครับ rainy ก็ seldom แทบจะไม่ cloudy ก็ seldom แทบจะไม่ cold ก็ never นะครับฤดูร้อนไม่หนาวอยู่แล้วนะครับ ต่อไป warm คือ always เป็นต้นนะครับ นะครับ แล้วก็มาเขียนเป็นประโยคนะครับ ก็ข้อละ ฤดูกาลเลยนะครับ คือข้อ 1 ตัวอย่าง It's usually sunny in hot seasons นะครับ แสงแดดมักจะร้อนในช่วงฤดูร้อนนะครับ ต่อไป It's always rainy in rainy season นะครับ ฝนมักจะตกในฤดูฝนนะครับ ต่อไป It's never rainy in cold season ฝนไม่ตกในฤดูหนาวนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใบงาน ต่อไปใน หัวข้อของ weather forecast นะครับ review seasons นะครับฤดูกาลนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ระบายสีนะครับ there are flowers นะครับ นะครับก็คือ flower ดอกไม้นะครับ on the tree นะครับ color the flower pink นะครับ ระบายสีดอกไม้สีชมพูนะครับนะครับ There is a bird's nest มีรังนกนะครับรังหนึ่งนะครับ in the tree นะครับอยู่ ในต้นไม้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ที่เหลือเราจะสามารถระบายเองอีกก็ได้นะครับ The leaves นะครับใบไม้นะครับ on the tree are green. Color the tree green นะครับ Color the bird brown นะครับ Draw three baby birds in the nest นะครับ ก็ใบไม้บนต้นไม้สีเขียวนะครับ ต้นไม้สีเขียวนะครับแล้วก็ นกสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็วาดลูกนก 3 ตัวในกรงนะครับ ตรงนี้ลูกนกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ ขึ้นสปริงมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย summer นะครับ ตามหลักของการหมุนเวียนฤดูกาลในต่างประเทศนะครับ ต้องเป็นผลิมา แล้วก็ตามด้วยฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ autumn ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ autumn มีอะไรบ้างนะดูนะครับ The tree has lots of apples นะครับ ต้นไม้มี แอปเปิลเยอะนะครับ Color the apples red นะครับ ระบายสีแดงนะครับ The birds are flying away นะครับ นกบินนะครับ นกบินอยู่นะครับ Color the birds brown ระบายสีนกสีน้ำตาลนะครับ Some winter ฤดูหนาวก็ the wind blows and the tree has no leaves นะครับ ลมพัดแล้วก็ไม่มีใบไม้บนต้นไม้นะครับ Color the leaves red, orange and yellow ระบายสีใบไม้ก็มีแดงส้มแล้วก็เหลืองนะครับ ก็ระบายสีนะครับ แดงส้มเหลืองนะครับ Draw some more leaves นะครับ ก็ระบายวาดนะครับ ใบไม้เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นหน่อย and color แล้วก็ระบายสีจะเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองก็ได้นะครับ นี่นะครับทอร์นาโดนะครับ แล้วก็ in the central นะครับ สังเกตนะครับเมื่อกี้คืออะไรนะครับ stormy นะครับ มีพายุนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่นะครับ See you later.